แซ่บเนาะ แต่เขาสิว่าไก่เขาสวนกวางบ่เนาะ แต่ไก่บ้านโนนสูงก็บ่แม่นเนาะ
แซ่บจ้า
สวัสดี
สวัสดีจ้า
วันนี้มาพบกับสองอ้วน ชาแนลจ้า
จ้า
อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง
จ้า
ไก่ย่างจ้าพี่น้อง
ไก่ย่างเขาสวนกวางจ้า ตำบักหุ่ง ตำลาวจ้าพี่น้อง
แซ่บ
มื้อนี้สองอ้วนบ่ได้เฮ็ดเองจ้า
มาจ้าพี่น้อง
ซิมตำบักหุ่งกันจ้า คำแรก
ผู้ใดโบกงามคนเลยซื้อผู้นั้นแหละ ได้โอกาสไปทางพุ่นพี่น้อง ไปเฮ็ดงานก็เลยไปแวะ ไปซื้อทางพุ่น
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้าพี่น้อง บ่ได้นึ่งเองจ้าพี่น้อง มื้อนี้
มีแต่คนฮัก
ซื้อตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง แม่ค้าแถมข้าวเหนียว ขอบคุณเด้อจ้าสำหรับข้าวเหนียว
ร้านแม่เขาเอง แซ่บแล้วพี่น้อง ผักหลาย
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเอง ก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปแบบกินแบบบรรยากาศข้างนอกชิลๆ จ้า
แซ่บ
แซ่บจ้าพี่น้อง
อีปูดองพร้อม มันจะอีปูดองพร้อมตัวนี้
แม่นจ้ะ ปูดองก็มี ผู้ใดมักกินตอนมันก็มีจ้ะ หอมปลาร้า บ่คาวเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บจ้า ดีเลยจ้าพี่น้อง แซ่บจ้า บอกไว้เลย
มันมีน้องน้องไทยน้องน้ำบ่มีไงบ่ให้ไปเบิ่งพวกข่อย สิแม่นเด้เนาะ
ช่วงหน้านาเนาะ
ช่วงหน้านา
จ้า แซ่บจ้า สองอ้วนก็ตั้งใจเฮ็ดทุกคลิปเด้อจ้าพี่น้อง แต่บ่ได้ลงซุมื้อจ้า เวลาลางมื้อเลิกงานบ่ตรงกัน เลิกค่ำจ้า
ของดีมันหาบ่ยาก จริงๆพี่น้อง โอ้ ข้าวเหนียวกับฮ้อน
ข้าวเหนียวกะเพิ่นนึ่งใหม่ๆจ้า ถามซื้อเพิ่น เพิ่นบ่ขายจ้า เพิ่นเอาให้เลย
เพิ่นก็ฮักเฮาคือลูกคือหลานนี่แหละ ไปทางไหนก็ โอ้ ใครอยู่มีแต่คนฮัก ผู้นั้นผู้นี้ก็ เพิ่นก็ฮัก เพิ่นก็ได้ตวนเฮาแหละ ว้า นั่น ปมปม ใส่ก่อน นู่น ใส่ปลาแดกตอนไหนพร้อมเลย อู้ สุดยอด
แซ่บจ้าพี่น้อง
ป๊าด คำใหญ่บ่คัก
อีกระปู แม่เราก็เลือกแต่ตัวใหญ่ๆให้ได้จ้าพี่น้อง เรารู้ว่าสองอ้วนเฮ็ดคลิปจ้า
เอาไปทางไหนมีแต่คนฮักข่อย ไปซื้ออันนั้นอันนี้นี่ โอ้ย ได้หมดพี่น้อง ย่อข่อยคนใส่ไง ผู้ใดใส่ข่อยแล่นต่ำหมดข่อย สิงานหยัง งานบวช งานนาฏ งานหลวงข่อยไปหมด เป็นคนของประชาชนตัวพี่น้อง ไปสุบัติ
ตำบักหุ่งกับเผ็ด ข้าวกับฮ้อน
โอ้ย แซ่บ
ไก่ก็แซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แหนปีกมันเลยพี่น้อง
แป๊บเดียว มันบอกเลย แป๊บเดียว แป๊บเดียวตัวหาย มีโอกาสได้ไปเขาสวนกวาง เอ้ย ไปซื้อมากินพี่น้อง
กินกับตอนปลาแดกพี่น้อง อ๋อ ครับ
ก็ได้โอกาสมาฝากสาวออยจ้ะ พออยู่สวนสาธารณะนี่พี่น้อง อยู่กลางหมู่บ้านหมู่ข่อยเนี่ย
มันเงียบๆ ดีจ้า เลยชวนกันมาเฮ็ดอยู่นี่ ลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งจ้า เทิงอันอยู่ในบ้านเด็กน้อยหลาย
จักเขาเฮ็ดไงเนาะ มันอยู่ส่วนรวมพี่น้อง
คันสิท่าเด็กน้อยนอนก่อนกะ สองอ้วนกะพันหิวข้าวจ้าพี่น้อง
กินแล้วมานอนบ่ได้เลย
น่ะ ซึ่งกว่าสิถ่ายคลิปแล้วจ้ะ กว่าสิตัดคลิปแล้วมันดึก ซึ่ง
เมียได้พี่น้องเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปซุมื้อเนาะ
สองอ้วนกะ
ต้องเฮ็ดงานอีกเนาะ
เฮ็ดงานพร้อมยามมื้อเช้า
เมียอีหลีได้เฮ็ดงาน เฮ็ดงานกับเมียได้พี่น้อง เดี๋ยวบ่ค่อยมาตัดคลิปเฮ็ดคลิปอีก
แต่มีความสุขจ้ะ มีความสุขอีหลี เห็นพี่น้องเขามาคอมเมนต์เนาะ มาเว้ามาหยังกัน โอ้ ก็มีความสุขจ้ะ เมื่อยแน่
โอ้ เรา
ก็มีความสุขจ้ะ อดเอา ถ้าสองอ้วนเฮ็ดแล้วบ่มีพี่น้องมาคอมเมนต์ บ่มีพี่น้องเขามาเบิ่งนี่กะอยากถอดใจอยู่จ้ะ
พี่น้อง อยากเซาเฮ็ดแล้ว
แต่ว่าอันนี้พี่น้องก็ยังแบบเหนียวแน่นเนาะจ้า เขามาเบิ่ง เขามาชมจั่งซี้นะจ้า
แต่ก็สิมีรถหายอยู่ แต่ก็ขาประจำก็มีคือเก่า
อาจจะเป็นสองอ้วนบ่ค่อยได้ลงคลิปบ่ หรือว่ายามนาพี่น้องเนาะจ้า เฮ็ดนาขึ้นมาก็เมื่อยนอน
มันเมื่อย จั่งซี้นะ บ่ว่ากันนะพี่น้อง
จ้า
แฮงอากาศมันแฮงร้อนๆ แซ่บเนาะ แต่เขาสิว่าไก่เขาสวนกวางบ่เนาะ แต่ไก่บ้านโนนสูงก็บ่แม่นเนาะ
แซ่บจ้ะ ถ้าผ่านทางนั้น สองอ้วนกะแวะซื้อแวะกินประจำจ้า นี่ค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่ง
เบิด
ตอนบักแดก ตอนบักใหญ่ มันกะปูก็ได้หลาย ไก่กะเบิด
ยังกระดูก
ไก่กะเบิดแล้วพี่น้อง
ตีนกะแห่น แซ่บ ตำบักหุ่งนี่มันแซ่บคัก
ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่คอยติดตามสองอ้วนชาแนลอยู่จ้า ฝากพี่น้องกดติดตามเนาะ
จ้า
จ้า ฝากกดติดตามจ้า กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจสองอ้วนชาแนลคือเก่าละจ้าพี่น้อง
อู้ แซ่บคักพี่น้อง
แซ่บคักจ้า เผ็ดพร้อม โอ้ น้ำตาไหล
หมด เปลี่ยน
กินเกลี้ยง
เป็นล้าน ขอบคุณจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามด้วยจ้า กดซับสไครบ์ ยังก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจ้า
กดกระดิ่งจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า